สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อีกมื้อหนึ่งครับ เป็นโอกาสดีแต่เช้าครับ ขับรถไวๆครับ ข้ามสะพานพระราม 4ครับ สิพาไปครับ พุ้นละครับ จุดหมายปลายทางครับ ก็อยู่นครชัยศรีครับ นครชัยศรีก็จังหวัดนครปฐมครับ สิพาไปพุ้นละครับ เข้าวัดเข้าวาเช่นเคยครับ ตามภาษาผู้เฒ่าครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุด มีโอกาสพอได้ไปครับ คันบ่แม่นวันหยุดนี่ก็บ่ได้ไปไสครับ ก็เฮ็ดแต่การแต่งานเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็ตามผู้เฒ่าขาเลาะไปนำกันครับ ว่าสิพาไปไหว้พระไหว้เจ้าอยู่วัดศรีษะทองนี่มีหยังแน่ครับ ที่สิรีวิวให้เบิ่งให้เห็นนำกันครับ ไอ้น้องผู้ที่ชอบเข้าวัดเข้าว่าครับก็เบิ่งเอาเป็นแนวทางไว้ครับ เพื่อว่าผ่านครับ มาทางนี้ทางนครปฐมก็สิได้แวะเข้าไปสักการะกราบไหว้ครับ ชาวพุทธเฮาครับ ผู้มักเข้าวัดเข้าว่าครับ มื้อนี้ก็สิพาไปครับ เช่นเคยครับ คันแม่นคนหนุ่มคนสาวเขาเจ้าก็ไปอีกแบบหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ผู้เฒ่าครับก็พามาวัดครับ วัดศรีษะทองนี่ก็เป็นวัดเก่าแก่ครับ ตั้งแต่พู้นล่ะครับ สมัยอยุธยาตอนต้นๆพู้นล่ะครับ ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทนุบำรุงมาเรื่อยๆครับ สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างกุฏิสร้างศาลา บุรีได้ว่าสร้างเสร็จปีหนึ่งปีเดียวได้ครับ อายุของวัดนี่ก็หลายร้อยปีครับ อย่างพระอุโบสถจังสีครับ สร้างมาก็นานมากครับ หลายสัวอายุคนเนาะครับเนาะ เก่าแก่มากครับ มื้อนี้ผู้เฒ่าขาเลาะมีโอกาสมาแล้วก็ครับสิพาขึ้นไปกราบไปไหว้ขอพรครับ เพราะว่าก็เฮาสิผ่านสิ่งเลวร้ายโรคภัยเบียดเบียนครับ เป็นโรคระบาดมาครับ 2-3 ปีที่บ่ได้เข้าวัดเนาะครับเนาะ เพราะว่าวัดต่างๆ บางวัดเพิ่นก็ปิดก็ห้ามครับ บ่ให้คนไปอยู่ ชุมอนอวยกันครับ ที่แออัดก็บ่ได้ ครับมื้อนี้เพิ่นเปิดแล้วครับเฮาก็มานำกันครับมากราบมาไหว้เข้าวัดเข้าว่าขึ้นไปสักการะ ขอบคุณขอพรเพิ่นเพิ่มเติมครับ ผู้เฒ่าขาเลาะไปซ้ายไปไสกันนี่แหละครับ พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามชาวพุทธเฮาก็คือครับไหว้พระพุทธรูปพระพุทธเจ้านี่แหละครับ แต่ละองค์แต่ละปางเนาะครับเนาะ ผู้เฒ่าขาเลาะมาแล้วก็สิ กราบไหว้สักการะบูชาขอพร เสร็จแล้วก็สิ ถ่ายรีวิว ครับ รอบๆบริเวณให้อ้ายน้องเฮาพูด เข้ามานำกันมาเบิ่งนำกันนี่แหละครับได้เห็นครับ ไหว้ไปถ่ายไปรีวิวไป ครับก็ให้เบิ่งเอาครับว่า ของเก่าเนี่ยนะครับควรเสียอนุรักษ์ไว้บ่ครับ ทั้งความสวยความงามทั้งความศักดิ์สิทธิ์ ครับ ฝีมือจิตรกรรมที่เขียนไว้ตาม ข้างฝาหรือว่าข้าง บนครับผนัง หรือว่าฝ้าเพดานเขียนไว้สวยงามมากครับอยากให้มาเห็นด้วยตาเนาะครับเนาะเพราะว่าด้านนอกด้านในครับสวยงามอีหลีครับวัดนี้ ครับ นี่แหละครับผมเองก็ เก็บภาพก็เก็บได้เป็นบางส่วนบางมุมครับก็บ่ได้ทั้งเบิดเนาะครับเนาะ เก็บพอเป็นแนวทางให้ อ้ายน้องเฮาได้เห็นนำกันครับ ถ้ามีเวลาก็จะให้มาด้วยตัวเองครับสิได้ นั่งพิจารณาคักๆครับว่าโอ้ยสร้างได้สวยได้งามขนาดนี้ ฝีมือช่างสมัยก่อนครับ ช่างหล่อช่างปั้นเพิ่น ครับตั้งแต่ยุคอยุธยาครับบ่แม่นยุคเฮานี้เด้ครับอายุหลายร้อยปีครับ นี่แหละครับผมเองครับ ก็เดินไปซอกนั้นซอกนี้ เห็น พระพุทธ พระธรรม ที่เพิ่นสร้างไว้ ก็ถ่ายรีวิวอย่างนี้แหละครับเนี่ย ครับรีวิวทั่วๆไปครับ ส่วนสิเป็นครับ ภาพแบบใดอธิบายบ่ถูกครับผู้เฒ่าขาเลาะก็อธิบายบ่ถูกให้เบิ่งเอาเองครับให้เบิ่งเอาเองอธิบายบ่ถูกก็เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนาเฮานี่แหละครับ ปางต่างๆที่เพิ่น นี่แหละครับ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ เป็นภาพฝาผนังที่หาเบิ่งได้ยากอันนี้ครับ นี่นะครับ ผมก็รีวิวข้างๆผนังนี่แหละครับ ให้เบิ่งครับ นี่นะครับ สวยงามอีหลีครับ ขนาดผมบ่รู้เรื่อง ผมก็ยังมองว่าสวยงามครับ ถ้าคนที่เพิ่นรู้เรื่องครับ เราได้เรียนมาทางนี้ครับ เพิ่นก็สิอธิบายได้เนาะครับเนาะ ว่าภาพนี้เกี่ยวกับขั้นตอนใด สมัยพระพุทธเจ้าครับ ก่อนที่เพิ่นสิครับ บัญญัติคำสั่งสอนไว้ให้เฮาปฏิบัติตามนี่ครับ เพิ่นก็ไปพบไปพ้อหลายสิ่งหลายอย่าง หลายยุคหลายสมัยครับ หลายภพหลายชาติครับ นี่ภายนอกภายใน ผมก็รีวิวให้เห็นพอคร่าวๆครับ พอเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ พอเป็นแนวทางครับ มีทั้งเก่าแล้วก็กลางๆ แล้วก็ใหม่ครับ เก่าแท้ๆก็คือนั่นแหละครับ อุโบสถหลังที่ผู้ข้าขึ้นไปไหว้นั่นแหละครับ แต่ว่าบริวารรอบๆวัดนี่ครับ มีเยอะแยะมากครับ มีเยอะแยะครับ มื้อนี้เป้าหมายก็คือสิมาไหว้ครับ นี่ครับ มาไหว้ เอาของดำมาไหว้ครับ ไหว้พระราหูครับ นี่ครับ ในหอนี่แหละครับ คนก็มาไหว้ มาแก้บน มาหยังมีเบิดล่ะครับ เพิ่นก็มีนางรำ รำครับ อยู่นี่ ไผมาบะมาบนอีหยังก็ได้ครับ ก็เลยรีวิวให้ได้เบิ่งได้เห็นนำกันครับ คันคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ กดแชร์ไปให้อ้ายน้องเฮาได้เบิ่งได้เห็นนำกันครับ วัดนี้น่ามาครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามผู้เฒ่าขาเลาะเด้อครับเด้อ กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วย